โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเอง Diamond Box GG XD อร่อยเกิน วันนี้ก็จะมารีวิวอีก วันนี้ไม่ใช่รีวิวสิ วันนี้เราก็จะมาบอกว่ามี Event ใหม่ ที่จริงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มาตั้งแต่ประมาณสักตีสี่ตีห้าแล้วมั้ง ถ้าคุณเข้าเกม Build A Boat for Treasure คุณก็จะได้พลุฟรี3อันเป็นพลุใหม่ ที่จริงเนี่ยเราสามารถซื้อพลุใหม่ได้ในเมนู มันจะขึ้นว่าพลุใหม่ ราคาเริ่มต้น100บาทแล้วนะ ที่จริงพลุใหม่ที่เขาเอามา มันไม่ใช่พลุใหม่หรอก มันคือพลุเก่าที่เขาดีไซน์ skin ใหม่นะ มาดูความสวยงามของพลุกัน อยู่ไหนอะพลุเจอแล้ว อัปเดตนี้ค่อนข้างจะเล็กๆน้อยๆ พลุนี้ก็คือพลุเก่าครับ พลุเก่าก็จะเป็นประมาณนี้นะ สวยเอาเรื่องเลยนะเนี่ย นี่มันก็จะมีพลุหลายพลุ
那我เรียนหนังสือไปเหรอ อืมนี่ไหมเนี่ยน้องคนรับไหม
บ่นทำไมเนี่ย บ้าจริง โอเค มาเรื่องที่พูดต่อ อย่ามากวนได้ไหมเนี่ย คนอัดคลิปอยู่เนี่ย บ้าจริง อันนี้ก็คือพลุอันนี้ครับพลุยิงสองอัน นี่ อันนี้พลุต่อไป พลุต่อไป นี่ยังสวยหยุดบ่นได้แล้วเนี่ยพี่ อันนี้คือพลุยิงหลายอันนะ ส่วนอันสุดท้าย ก็คือพลุที่ยิงประมาณนี้ อันต่อไปก็คือ ถ้าคุณวางแล้วก็ระบายสีให้เป็นสีเขียว มันก็จะเป็นสีเขียว ใช่ ตะทุกพลุเลยที่เราระบายสี จบแล้วคลิปนี้สั้นๆ